สวัสดีครับร้านก่อนนะครับ ตอนนี้ร้านอยู่คลองหนึ่งนะครับก็จะเป็นหมู่บ้านเลยหมู่บ้าน JSP คลองหนึ่งนะครับก็ซื้อตึกพาณิชย์อยู่ข้างนอกนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะผมพูดทุกคลิปเลยนะครับว่า โลกออนไลน์นะครับ ปัจจุบันแล้วก็ต่อไปนะครับจะดีขึ้นนะครับก็คือ ร้านลด1ต่อ ออนไลน์ลดอีก1ต่อนะครับลูกค้าได้ลด2ต่อนะครับมันทำให้ลูกค้าได้มีประโยชน์นะครับก็อย่าง Shopee อย่างเงี้ยก็ได้ผ่อนนะครับ ไลน์ก็ได้ยืมเงินนะครับ ก็พยายาม <laughs> ลูกค้าที่สมัยก่อนซื้อทัก Facebook มาแล้วก็ซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ลดส่วนหนึ่งนะครับจะได้ลดเพิ่มอีกก็คือต้องซื้อในระบบนะครับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋าคาดอกคาดเอวนะครับ มาใหม่สุดเลยนะครับ ตัวนี้สายปรับได้ยาวมากนะครับคือยาวมากนะครับแบบ เอวผมประมาณ28 3 28 29นะ ลูกค้าดู เห็นไหมลูกค้าเหลือเยอะเลยนะครับเยอะมากนะครับ เห็นไหมลูกค้าเยอะมากอ่ะเป็นเมตรอ่ะนะครับ ตัวนี้จะเป็นแฟชั่นนะครับก็คือผลิตรอบเดียวนะครับ สายนะครับก็คือจะมีปรับข้างๆให้ด้วยนะครับ สายปรับข้างๆให้นะครับก็คือรัดตรงนี้แต่รัดไว้ นะครับ สองข้างเลยนะครับ โทษที จริงๆอ่ะ body เนี้ยเคยมานานแล้วนะครับก็จะเปลี่ยนแบบว่าจะเปลี่ยนโลโก้ไปอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ชุดหนึ่งนะตอนนี้ ตัวนี้มีอยู่1ชุด2ชุดมีอยู่2ชุดนะครับที่เป็นลายนะครับ ขายได้เรื่อยๆลูกค้าขายได้เรื่อยๆผลิตรอบเดียวหมดแล้วหมดเลยนะครับ ตัวโลโก้นะครับตัวโลโก้จะเป็นยางนะครับเป็นยางปั๊มนูนนะครับ เป็นยางปั๊มนูนนะครับสีดำนะครับลูกค้า ก็ใบนี้ไม่ใหญ่มากนะครับกลางๆนะ ช่องแรกนะครับ ช่องแรกก็แบบนี้เลยนะครับ ใส่ไปได้สุดเลยนะครับ สุดนี้เลยนะ ประมาณนี้ ข้างหลังเรียบๆครับไม่มีช่องเพิ่มนะครับ ช่องที่2นะครับ ช่องที่2ก็แบบนี้เลยข้างในนะครับ แป๊บหนึ่งลูกค้า ก็ประมาณนี้นะครับ ข้างในตัวนี้จะไม่มีช่องเพิ่มนะครับ ก็จะมีโลโก้ Converse ไว้ให้นะครับ ข้างในไม่มีช่องเพิ่มนะ ตรงข้างหลังนี้มันจะมีแผ่นโฟมเล็กๆนะครับ ไม่ใช่โฟมอะคือเป็นแผ่น กันกระแทกนะครับ เล็กๆ จะนิ่มๆนิดนึงนะครับ ก็ ตัวนี้มีแค่2ช่อง ช่องเล็กกับช่องใหญ่นะครับ ข้างในช่องใหญ่ไม่มีเพิ่มนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็จะมีเพิ่มนะครับ ตัวสายหนาเลยนะครับ ตัวนี้ ประมาณ2นิ้วนะครับ สายใหญ่มากประมาณ2นิ้วนะครับ ก็จะมีโลโก้ตรงปลายสายนะครับ ตัววัสดุเป็นพลาสติกนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ตัวล็อกนะครับ ก็ตัวนี้ปรับง่าย ตัวนี้ปรับได้ข้างเดียวนะครับ ก็คือดึงขึ้นมาเลย ดึงขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ร้อยรูนี้ไปนะครับ เหมือนเข็มขัดอะ ประมาณนี้นะครับ มาดูขนาดกันนะ ผลิตรอบเดียวนะลูกค้ามันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเพิ่มลาย นู่นนี่นั่น กว้างนะครับ กว้างนะ กว้างนะครับ กว้าง 11 นิ้วนะครับ กว้าง 11 นิ้วนะครับ สูงนะครับ สูงคือนี่นะครับ ก็คือความสูง 6.5 นิ้วนะครับ 6.5 นิ้วนะครับ ลึกนะครับ ลึกคือใส่ของได้นะครับ ก็คือช่วงข้างๆนี้นะ ช่วงข้างๆนะ ก็คือข้างๆนะครับ คือสายมันยาวเกินจริงๆ บอกตรงว่าสายยาวนะครับ ลึกนะครับ ลึกคือความจุเอาง่ายๆ คือความจุที่ใส่ของได้นะ คือความจุนะครับ 2.5 นิ้วนะครับ 2.5 นิ้ว ก็ใหญ่อยู่นะลูกค้า นะครับ ใหญ่อยู่นะครับ ลึกอยู่ ลึกอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้จริงๆก็เคยมาแล้วแหละ แต่คือมันก็เปลี่ยนลายไปนะครับ ผ้าแคนวาสปกตินะครับ ผ้าทั่วไปนะครับ ผ้าทั่วไปเลยนะครับ ราคานะครับราคาก็ปกตินะครับลูกค้า890 บาทนะครับ890 บาท ก็ประมาณนี้ลูกค้า อย่าลืมนะครับว่า เดี๋ยวนี้โลกออนไลน์นะอย่างตัวเนี้ย ซื้อในไลน์นะ ในไลน์ช้อปปิ้งนะครับก็ @KRN ไปได้เลยนะครับแล้วก็เลือกอัลบั้มรูปแล้วกดสั่งซื้อได้เลยใส่โค้ดส่วนลดนะครับตัวนี้ลด80 บาทนะครับณปัจจุบันนะคือต่อไปผมไม่แน่ใจว่าเขาจะลดอยู่ให้หรือเปล่า คือ Line Shopee Lazada ออกเงินให้ลูกค้า ไม่ใช่ร้านค้าออกเงินให้ลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าต้องซื้อให้ได้นะครับ บางทีผมลดให้อีกโลกออนไลน์ลดให้อีกนะครับลูกค้าได้2ต่อนะครับ ก็ประมาณนี้ครับลูกค้า มีอะไรจะนำเสนอเรื่อยๆนะครับมาก่อนนะครับสวัสดีครับ